หลังจากที่ตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุฆ่าน้องนิหน่าได้แล้วพร้อมกับนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพล่าสุดเมื่อช่วงบ่าย3 โมงวันนี้ญาติได้รับศพน้องนิหน่าออกจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์และนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่ายางหมู่9 ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาโดยมีรถพยาบาลฐิติการสงขลามาส่งฟรีถึงที่วัดซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าความสงสารและความอาลัยมีพ่อแม่ญาติพี่น้องชาวบ้านทั้งไทยพุทธและมุสลิมในพื้นที่บ้านป่ายางครูและเพื่อนที่โรงเรียนมาร่วมในพิธีรดน้ำศพโดยเฉพาะนางไหมเหนาะพลนุ้ยแม่ของน้องนิหน่าร่ำไห้ตลอดเวลาและเป็นลมแทบยืนไม่ไหวเมื่อเห็นร่างของลูกสาวมาถึงที่วัดและจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่4 มีนาคมนี้ที่วัดป่ายาง น้าชายและลุงของน้องนิหน่าซึ่งเลี้ยงดูน้องนิหน่ามาตั้งแต่เล็กบอกว่าดีใจที่ตำรวจจับกุมคนร้ายได้และอยากให้รับโทษประหารเพื่อเป็นตัวอย่างไม่ให้ใครทำแบบนี้อีกแม้ในทางกฎหมายจะไม่สามารถปฏิบัติได้ก็ตามและจะไม่ขออโหสิกรรมให้หากจะมาขอขมาก็ให้ไปขอขมาข้างนอกชาวบ้านไม่ยอมเหยียบให้เข้ามาในพื้นที่อย่างเด็ดขาดเพราะทุกคนเจ็บแค้นมากเราไปดูบรรยากาศและฟังเสียงน้ากับลุงของน้องนิหน่าพูดถึงน้องนิหน่ากันครับ
ก็ดีใจครับ
ครับ
ครับ ก็ จับได้ไวก็ ดีครับ คือ ตำรวจนี่ทำงานดีจับได้ไวถึง อ่า กว้างบอก จุดทุกคนกันเลยว่าเวลาไปไหนก็ ขี่รถเล่หน้าเล่หลังกันมั้งครับ โอ้สิ่งบางทีมันเกิดเราไม่คิดนะครับ
ครับ
ถึง อยากให้มี โทษประหารได้เลยครับเพราะว่าจะเป็นตัวอย่างให้เล่ ใช่ไหมคนที่จะทำมันก็ได้คิดถึง รู้ว่ามันทำไม่ได้นะโทษประหารแต่ว่ามัน ต้องมีต้องให้มันเป็นตัวอย่างมั่ง เพราะว่าทุกคนในว่า เหมือนยาแล้วเนี่ยมันเจ็บแค่ไหน
เราเก่งแค่ไหนเราเก่งแค่ไหน
เขียนมากเลยครับเขียนทุดเลย อ่าล้านเล่มาตั้งแต่เด็กตั้งเบื่อ
เราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเลยอะครับ
ครับ
ถ้าสมมุติแบบเนี้ยครับ สมมุติว่า ถ้าตำรวจเอาตัวเขามาขอขมาศพน้องทางญาติจะว่ายังไงมั่งครับ
จะไม่
ไม่ให้อภัยอยู่เลยครับ
ให้เข้ามาในพื้นที่
ไม่ให้เข้ามาเลย
ถ้า
ครับ
นะครับ
นอกพื้นที่ได้
ไม่
ผมรับรองไม่ได้นะ
อ๋อ ก็คือถ้าตำรวจ
ฮะ
ไม่ได้
พาตัวคนร้ายมาขอขมาศพ
ผมไม่ให้
ไม่ให้ใช่ไหมครับ
ครับผมถ้าข้างนอกได้ แต่ถ้าแผ่นดินนี้ไม่ได้
เข้ามาในพื้นที่
ผมไม่กล้ารับรองอ่ะ
รถจอดเสียบกุญแจไว้กลางคืนก็ไม่คุ้นครับ
อ๋อ
ผมไม่ได้ผมบอกแล้วผม ลองผู้กลับผมก็ยังบอกแล้วว่าผมไม่รับไม่ได้ถาเข้ามาโอกาสตายมีสูง
ครั้บ ครับ
เพราะฉะนั้นผมบอกว่าข้างนอกได้ไม่มีปัญหา
ครับ
คุณจะเอาอย่างไรก็ได้คุยกับพ่อก็แม่ก็ได้
ครับ
แต่ว่าในพื้นที่นี้ผมไม่เข้า
ไม่ให้คนร้ายเข้ามาเลยนะครับ
ครับ
ในแบบ
เพราะผมในฐานะลุงเขา
ครับ
ผมก็ไม่ยอมอยู่แล้วผมเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ
ครับ ครับ น้าบ่าวในส่วนของตัวคดีอะครับน้าบ่าวอยากให้ตำรวจดำเนินการยังไงมั่งครับ
คือประหารชีวิตอย่างเดียวอ่ะมันสองคดีแล้วติดต่อน่ะ
ครับ
เพราะติดตามพวกในทีมงานทั้งนั้นตำรวจ
ครับ
เขารู้อ่ะก็คุยกับ ผู้กองแล้วเมื่อกี้ ผมบอกแล้วมันสองคดีซ้อนๆไม่ได้นะ
ครับ ญาติก็อยากให้ประหารชีวิตเลย
ใช่
ครับ
จริงๆ
ตัวอย่าง
Bang Klam กี่รายแล้ว กี่เคสแล้ว
ครับ
ยังหลุดลอยได้คิดดูตั้งแต่ ผู้กับคนก่อนนู้น
ครับแล้วน้าบ่าวครับ ในตัวของบ้านป่ายางนะครับเคยมี การฆ่าข่มขืนลักษณะเหมือนของแบบนี้ไหมครับ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
เพราะผมในฐานะเมื่อก่อนเป็นผู้ช่วยไม่เคยมีข้างนอกออกมาทิ้งนี่
ครับ
เนี่ย
ฮะ
ไม่
เมื่อก่อนมันมีลักษณะไหนบ้างครับกี่ปีได้แล้วครับ
มี มันไอ้วิ่งราวปล้นอะไรเงี้ย
ครับ
วิ่งทรัพย์วิ่งราวทรัพย์อะไรเงี้ย
ข้างนอกใช่ไหมหรือว่า
ข้างนอก
ข้างนอกแต่ข้างในนี้ยังไม่มีใช่ไหมครับ
หมด ครับเพราะว่าในหมู่บ้านเป็นบ้านคือบ้านพี่บ้านน้องกันหมด คือถ้าข้างนอกก็โอเคเพราะว่ามันนอกพื้นที่จากนี้ไป
ครับ ครับ
อย่างนั้น รับรองได้เลยว่าที่นี้มันเป็นพื้นที่ที่สงบสุขที่สุด
เรา อยากฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจมั่ง
ไม่ได้ฝากอะไรบอกว่าขอร้องว่า อย่า ละเลยต่อคดีนี้ ให้ทำต่อเนื่อง และจะขอบพระคุณมาก
ครับ
เพราะผู้กำกับให้ผมก็สนิทกัน
ครับ
นะขอฝากว่าเคสนี้คือให้ทำเป็นตัวอย่าง